วันนี้เราจะพาไปที่ป่าลึกลับ Sylvan glade ให้ไปที่เมือง Willow Creek แล้วก็เลือกที่บ้านหลังนี้ Creek Cabana ขวามือของบ้านน่ะจะมีต้นไม้แปลกๆอยู่หนึ่งต้น ให้สังเกตว่าจะมีเห็ดกับเฟิร์นม้วนๆขึ้นอยู่ ให้คุยกับต้นไม้ต้นนี้ โดยเลือกดู รดน้ำ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีทางเข้าโผล่ขึ้นมา
Chupachana. Gorna.
จากนั้นก็ให้เข้าไปในโพรงนี้ โดยเลือกตอบ follow the sound follow downstream enter the mist travel to glade กดโอเค นี่ไง Sylvan glade ข้างในก็จะมีผักผลไม้ มีวิวสวยๆ มีที่ตกปลา มีที่จับกบ ที่นี่นะ มีปลาหายากด้วยแหละ บรรยากาศในนี้ผ่อนคลายดีนะ อย่าทำกิจกรรมเพลินจนลืมกลับบ้านล่ะ
Rochi.